กราบสวัสดีค่ะพอกันอีกคือเก่าเนาะค่ะ กับป้าบนคนอีสานเมื่อนี้ป้าบนคนอีสานได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของลุงอ้วนค่ะ ลุงอ้วนเพิ่นฝันเห็นผีหลินไฮโลเนาะค่ะ เป็นพี่สาวเพิ่นค่ะบ่มีชีวิตค่ะพากันหลินไฮโลลุงอ้วนก็เลยไปหลินนํค่ะ เรื่องราวความฝันของลุงอ้วนสิให้โชคให้ลาบแนวใดก็ไปฟังเบิ่งเอาน้กันเนาะค่ะ กับความฝันของลุงอ้วนค่ะ
ค่ะกราบสวัสดีค่ะลุงอ้วนค่ะ
เออสวัสดี
ค่ะ สวัสดีค่ะลุงอ้วนค่ะ
สวัสดี
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามแนวทางตัวเลขนความฝันกับลุงอ้วนเนาะค่ะลุงอ้วนนี่เพิ่นฝันดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้เพิ่นสิฝันจังใดก็ให้ลุงอ้วนนี่เล่าความฝันให้ฟังค่ะลุงอ้วนฝันจังใดน้อค่ะ
โอ้ยฝันดีอยู่หั่นแหล้วก็ฝัน คือยังไปเล่นไฮโลนำเขานี่
ค่ะ
ไปขึ้นไปทั้งเฮือนเขาไปนั่งเฝ้าให้เขากลางวงอยู่บัดขี้แตกบัดนี้ ว่าสิตดนั่นล่ะมันละขี้ออกห้วยว่า
อืม
อายเขาก็เลยหนีลงมา
ค่ะ
ลงมาคือมีคือยังเขาขายโรตีอยู่นำทางหน้าบ้านนั่นล่ะ
อืม
มาบัดนี้ก็ มาย่างไปย่างไปมีคือยังมีหลุมดินหลุมหยังนี่มีเขามีกางเกงอยู่หั่นก็เลยไปเอากางเกงนั้นมานุ่งซ้อนรถว่าเราไปบ่ยางบ่แก้บ่ทายย้านเขาเห็น
อืม อืมเอามาซุบโลมไว้
เออสุบห่มไว้
อืมค่ะ
ก็มามาขึ้นมามาสั่งโรตีเขา ว่าเอาให้ได้เด้อสองอันว่าซั่น
ค่ะ
เขาก็ว่าเออรอคิวเออเดี๋ยวจะเอาให้ว่าซั่นก็เลยย่างขึ้นไปบ่องเขาเล่นไฮโลกัน
อืม
ย่างขึ้นไปบ่องเขาเล่นไฮโลเขาก็กางก็สั่นมีแต่ผู้เฒ่าผู้หญิงดอก
ค่ะ
เต็มอยู่ทั้งเอื้อยแม่ทั้งผัวเอื้อยแม่ล่ะ แต่เพิ่นเสียชีวิตแล้วล่ะ
อืม
จังไดยังไปเห็นหมดเจ้าว่า
แต่ว่าม่วนเล่นนี่เสียชีวิตเบิด
เอ่อซุมหูจักนั่นเสียเบิดแล้ว
มีแต่
แต่ซุมอื่นนั่นก็มีแต่รุ่นเพิ่นหมู่เพิ่นนั่นล่ะ แต่บ่ฮู้จัก
ค่ะ
เออ
ซ้ำมาหมู่หมู่เพิ่นส่วนหมู่หมู่เด่นไฮโลเนาะ
เออหมู่เพิ่นชวนหมู่มาเล่น
ค่ะ
เออ ก็คือยังไปลงไฮโลนำเขา ว่าสิโต๊ด542บัดนี้ เพิ่นก็สั่นแล้วก็ว่าสิลง542บอกเพิ่นบอกถิ่มเงินลง542บัดไฮโลเปิดขึ้นตองสองล้วนๆเลย
จักตูลูก
สามตัวพุ่น
สองสามตู
เออ
ตรงสองสามตู
โอ้ว่าก็เลยพอดีละได้อยู่เต็งต่ำไว้อยู่ว่าซั่นว่า
ค่ะ
ค่ะ
อืมเต็งต่ำไว้อยู่ว่าซั่นก็เลยได้ ได้เงินพันสองได้เงินพันสองบัดนี้คือยังน้องแม่นี่ล่ะ ลูกลูกลูกเอื้อยแม่นี่ล่ะ
ค่ะ
ว่า เออว่าซั่นเอาน้ำกูเด้อว่าซั่นแล้วเอื้อยท่าน
ค่ะ
เอาน้ำกูเด้อว่าซั่นเออเออว่าซั่นพอดีสิจ่ายค่าโรตีเขานำว่าซั่น
อืมค่ะ
อืม คือยังเขาถือโรตีมาหาอยู่ว่าเถาไปเขา
ค่ะ สั่งไว้เขาก็เอามาให้
เออ
ค่ะ
เขาก็สิเอาโรตีมาให้โอ้ว่าไฮโลคือขึ้นดังสีว่าขึ้นตองสองมันซัดบ่ไปบ่ว่า
ค่ะ
เออ มาซัดเบิ่งอีกก็ยังคือเก่าห่วยว่า มาเทื่อหน้ากูสิลงสองนี่ละเบิดว่าซั่นเออ
อ๋
ค่ะ
เออ
อ ค่ะ
ก็คือยังมามามาคือยังพ่อบักหน่อย พ่อบักหน่อยสิไปใส่เบ็ดสิไปใส่เบ็ดเอาปลาไปไว้เป็นต้นเป็นเป็นเป็นปุ่มเป็นปุ่มไว้เฮ็ดเหยื่อห่วยว่า
ค่ะ
ตัวนี้มันตัวใหญ่ให้กูซะว่าตัวนี้มันตัวใหญ่ให้กูไปแจงแล้วว่าซั่น
ขอปลานำเขา
เออ ขอปลาเขาเขาก็ เอาให้ เอาให้มันเป็นปลาไหลบัดนี้ห่วยว่า
เป็นปลาไหลเป็นเอียน
เออ
อ๋อ ค่ะจักโต้ค่ะคุณลุง
โอ ตัวหนึ่งมันเอาใส่เฮ็ดเหยื่ออันละตัวละตัว
ค่ะ
ก็เลยมามาก็คือยังเสดิดขึ้นเลยบัดนี้ผู้เมื่อ
ในความฝันคุณลุงไปกับไผคะ
ไปผู้เดียวนั่นล่ะ
ไปผู้เดียว
เออแต่ไปพ่อหมู่ทั้งหน้า
ลุงลุงลุงนั่นเอาปลาคอแม่นบ่เพิ่นเขาเอาให้
ว่าที่ขอเขาเออ
ขอแล้วเขาให้ปลาคอบ่
เออเขาว่าที่ให้ปลาควายว่าให้มาแจงนั่นล่ะ
ค่ะ
แต่เอามามันเป็นปลาไหล
กลับกลายเป็นปลาไหล
เอออ้าวว่า
แปลกเนาะ
ค่ะ
พวกฝันคือเป็นจังซี่ว่า
ค่ะ แต่เก่านี่ปลาไหลลุงเคยฝันเห็นบ่
บ่
ลุงสิตีตัวเลขปลาไหลนี่ตัวใด
ว่าเขาว่าเจ็ดนี่แหล้ว
เจ็ดเนาะ
เออ
ปลาไหล
เออ
เจ็ดหยังคะคุณลุง
ห่วยเจ็ดสองเจ็ดสี่แบบนี้แหล้ว
เจ็ดสองเจ็ดสี่เนาะ
อืม
เพราะว่าปลา
ถ้าคอยถ้าคอยจ้อใจแท้ๆนี่คือยังสองสองนี่แหละ
ค่ะแต่ว่าไฮไฮโลนี่
เออ ก็เออ
สองสองเพราะว่า เขาสิกเปิดเท่าแรกก็สองสองตองเนาะ
เออตองเลยล่ะ
ซิกอีกก็ตองขึ้นอีก
เออสสลองเบิ่ง
ค่ะ
เออเขาว่าไฮโลมันบ่ไปบ่ว่าซั่น
ค่ะ
เออเขาก็เอามาเป้งเล็งคือเก่า
ค่ะก็ต้องอีก
เปิดเออเขาก็จิ้มเบิ่งจิ้มเบิ่งก็เห็นบักสองนี่ล่ะโลด
บ้านนี้เป็นสีไหนคุณลุง
สีไฮโลสีดำนั่นล่ะ
สีดำขาวเนาะ
เออ สีขาวดำนั่นล่ะ
อืม ขาวดำค่ะ
อืม
อืม
แต่เขา
เปิดขึ้น
ตื่นขึ้นมาเขาก็จ้อใจขึ้นเลย ซ้ำมือก็ฝันงวดก่อนๆหมดละอันงวด
ค่ะ ค่ะ
17มันฝันคักจังซี่เลย
แนวนี้แม่นบ่ฝันแนวนี้
เออเออ
ค่ะ
อืม
ลุงอ้วนเลย ใจนี่จดจ่ออยู่อยู่นำเด็กตองเนาะ
เออ
งวดนี้
ค่ะ ค่ะ คุณลุงนี่ฝันคันฝันบ่ได้อึออกนี่ มีโชคบ่คุณลุง
โอ้ยสู้เทื่อก็ได้อีหลีเหรอถูกเลขอยู่เด้ถูกเลข54บ่สุดนั้น
อืม
ฝันว่าอุจจาระลาดของเจ้าของนี่แม่นบ่
เออ เออไปคือยังไปนั่งอยู่บัดนี้
อืม
เลขตัวนั้นจานจานลอยมาจานลอยมาอยู่ก้นจานนั้นมันมีเลข54ล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ไปซื้อเลขท่องหรือไปซื้อ
ค่ะ
ชื่อได้คักปะยัง
ค่ะ
ได้ทอง50ตังค์
โอ้หมานเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
เออ
มางวดนี้ก็คิดว่าสิหมานอีกเนาะคุณลุงเนาะ
คิดอยู่หั้นแหล้วก็คิดว่า
ค่ะฝันแบบเก่าค่ะ
เออ ที่แรกเขาว่าที่ลง542มันเปิดหันมามันบัด2 3ตัวห่วยว่าเฮ้ยจังไดจังว่าว่าเขาคิดว่าเลขนี่ตองสองบ่ตองสองแท้ๆแล้ววะ
สองสามตัวเนาะ
เออ
สองสองสองหรือว่าสิสองสองสามเพราะว่าสองสามตัว
อืม
แม่นหรือว่า
ค่ะบ้านนี้ผู้สั้นให้โลกก็มีแต่
ผู้หญิง
ผู้หญิงแต่ว่าก็เสียชีวิตเนาะ
เออผู้หญิงผู้เฒ่ารุ่นเพิ่นพู้นล่ะเออ
เสียชีวิตไปแล้ว หรือ
อืม
ลุงสิเอาศูนย์เขานำบ่ค่ะถ้าตัดเล่น
บ่คิดมักว่าศูนย์
บ่มัก
บ่คือ
เออ
ค่ะ
คันมักก็สิเป็น542เป็น22ไปนี่แหละ
ห้าสี่สองสองสองพอ
ห้าสี่สองสี่สอง
เออ เท่านี้ล่ะ
ค่ะ
เพราะว่าได้เว้ากับปากเลยว่าลง542
ค่ะ
อืมเขาก็บอกว่าลง542
ค่ะ
เพราะว่าเปิดขึ้นมามันเป็น2 3ตัว
ค่ะ ลงหาสี่สอง
เออ
เปิดขึ้นมาตองสองสอง
เออเออตองสองสามตัว
สามตูเนาะ ค่ะ เรื่องเล่าวความฝันของลุงอ้วนมีหยังเพิ่มเติมบ่ค่ะ
บ่แล้ว มีเท่านี้ละ
ค่ะ ขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขที่ให้ท่านผู้ชมเฮาเอาไปเป็นแนวทางทางเนาะค่ะ
เออ อืม อืม
ขอบคุณค่ะ
นี่เออ
ค่ะขอบคุณค่ะ
มาสรุป ตัวเลขของลุงอ้วนเนาะค่ะ ตัวเลขของลุงอ้วนค่ะสองสองสองค่ะ เพิ่นฝันว่าผีเล่นไฮโลเนาะค่ะ ผีเล่นไฮโลค่ะ แต่ว่ามีผู้บอกลุงอ้วนลงค่ะห้าสี่สองเนาะค่ะ บอกลุงอ้วนลงไฮโลเนาะค่ะห้าสี่สองเปิดออกมาค่ะ เป็นสองสองลุงอ้วนเพิ่นมักก็คือสองสองสองค่ะ เลขตรงเนาะค่ะห้าสี่สองค่ะ เลขของลุงอ้วนค่ะ วันที่สิบหกกรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกเจ็ดอย่าลืมกดติดตามป้าบนคนอีสาน กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าบนคนอีสานนำเนเด้อค่ะ ถ้าบ่ท่านได้กดติดตามป้าบนคนอีสานขอฝากส่องป้าบนคนอีสาน กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ เพื่อสิบ่พลาดแนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลขค่ะ ป้าบนคนอีสานกาสิหามาฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานกามีเพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่โศกโศกหมานหมานลำลำเรื่อยๆหิ่งหิ่งปังปังกับตัวเลขของลุงอ้วนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ